นี่ไงได้แลกเหรียญมาอีกแล้ว นี่ ลองไม่ดูก่อน นี่จะได้แล้วนะทุกคน
จะได้ไหม
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ เอาละ กด ยังไม่ได้ครับทุกคน
เอาดี
ประมาณนี้แหละ ถึงไหม ถึงแหละ ถึง มาแล้วครับทุกคน ถึงไหมถึงไหม ปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปเลย
อ้าวได้เฉยเลย
ล่วงเฉย
เฮ้ได้
เดี๋ยว
เออ
เอาไป ตรงนี้เปล่า แค่นี้แหละ
คนไม่ทันอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้
ทุกคนกว่าจะได้ นี่สตรอเบอรี่ อุ้ย ตรงนี้ปะปึ๊บ
กดไม่ทันนะพี่
ต้องงับให้ทันใช่ไหม
ตรงนี้แหละ ใช่ไหม
ว่าไงครับ
อ้าวไหนโชว์ด้วย เอาโชว์ด้วย
นี่ไงครับน้องกระดิ่ง
น่ารักน่ารัก
น่ารักมากๆเดี๋ยวจะเอาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ยังไม่รู้จักเลยค่ะ แต่ว่ามีเพื่อนเรียนอยู่สุรขิงอยู่เหมือนกัน
เหรอ
อ๋อก็เดี๋ยวก็รู้จักกันเองเลย
แต่ว่าน่าอยู่แผนกอื่นค่ะ
อ๋อได้แจ๊ค
ได้แล้วกว่าจะได้
อ่ะโชว์หน่อยด้วย
นี่ไง
โอเค อ่ะ
หมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะ